มาติดตามข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตรครับ ข่าวราคาสินค้าเกษตรสำคัญจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร ราคาข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าซื้อขายที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นราคาตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าซื้อขายที่อำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษราคาตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย บาท ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าราคาซื้อขายที่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญราคาตันละ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ บาท ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าราคาซื้อขายที่อำเภอเมืองจังหวัดยะโสธรราคาตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาท ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าราคาซื้อขายที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ราคาตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท และข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าซื้อขายที่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดราคาตันละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ความชื้น สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาซื้อขายที่อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาราคา เก้าบาทสี่สิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัม ซื้อขายที่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ราคา เก้าบาทต่อกิโลกรัม ซื้อขายที่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาราคา แปดบาทเจ็ดสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ความชื้น สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อขายที่อำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่ แปดบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ความชื้น สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อขายที่อำเภอเวียงสาจังหวัดน่านราคา หกบาทหกสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมและข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ความชื้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อขายที่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ราคา เจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม ราคามันสำปะหลังแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาซื้อขายที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาราคา สองบาทยี่สิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาแป้งมันสำปะหลังสดแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อขายที่อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา สองบาทยี่สิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัม มันสำปะหลังสดแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อขายที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีราคา สองบาทห้าสตางค์ต่อกิโลกรัม จบข่าว สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรข่าว